สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ขาวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยนะคะทุกคนก็ รอดู เลขเด่นประจำวันได้นะคะเลขเด่นประจำวันท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะ เอฟ ซี ขาเราไปดูวันที่สามก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องหลังจากที่หยุดไปหลายวันนะคะพี่น้องคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมายี่สิบแปดก็มาแต่รอบเช้าเนาะพี่น้องวันที่สามตายมิดจัดพี่น้องคะมาดูนะคะทุกคน วันที่สามจะให้เด่นสามและสองมาห้าเก้าห้าหนึ่งหกไม่เข้าเลยเลขเด่นประจำวันก็หลุดรอบบ่ายสี่และสามมาเจ็ดสองหกแปดห้า หลุดค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขสองนะคะทุกคนค่ะมิดจัดเลยพี่น้องบนล่าง ถ้าวันที่สี่ เอฟ ซี อยากตามก็ตามต่อได้ถ้าอยากหยุดก็หยุดได้นะพี่น้องเนาะเพิ่น เพิ่นหยุดหลายมือพี่น้องคะ เดี๋ยวค่อยมาตามไหมค่ะ สำหรับวันที่สี่นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคน ใจได้เด่นอยู่ที่หกและห้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะหกค่ะหกแปด หกเจ็ด หกสาม หกเก้า หกหนึ่ง หกศูนย์ห้าค่ะทุกคนห้าหก ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าเก้า ห้าหนึ่งค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ แปดนะคะแปดหก แปดห้า แปดแปด แปดสาม แปดสอง แปดศูนย์ เจ็ดค่ะทุกคนเจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหกห้าแปดเจ็ดนะคะทุกคน หกแปดแปดหกหกเจ็ดเจ็ดหกห้าหกหกห้าห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า แปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปดหกหกแปดแปดห้าห้าแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชม เหลือสี่คู่ต่อรอบนะคะ ติดคู่ตัวเด่นไหมวันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่สามกับแปดนะคะทุกคน เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามทุกคนค่ะหุ้นวันอังคารใจไม่ค่อยไหลนะคะอยากหยุดก็หยุดได้นะคะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นหกสามสามหกหกแปดแปดหกติดคู่ตัวเด่นหกแปดแปดหก ห้าค่ะห้าสามสามห้าห้าแปดแปดห้าติดคู่ตัวเด่นห้าแปดแปดห้า แปดกับเจ็ดรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นแปดสามแปดแปดติดเลขเด่นประจำวันสามแปดสามสามแปดนะคะ เจ็ดค่ะเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบก็ค่อยตามได้นะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะทุกคนคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้าท่านไม่ชอบถ้าท่านชอบเฉพาะตัวเด่นนะคะทุกคนก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ